สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยออนนี้กุ้งมีอะไรจะมาเมาส์ เห็นไหมเห็นอะไรไหมเนี่ย ดูหมวกสิ ดูเสื้อสิ คืออะไร fila fila ออนนี้กุ้งไป Shopping มา แบรนด์ fila เนี่ยเขาลดราคาแบบเยอะมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องไป นี่เราไปมา
For you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget.
ออนนี่กุ้งได้มา ยี่สิบสี่ ชิ้น ยี่สิบสี่ ชิ้น ยี่สิบสี่ ชิ้น อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าไอ้ของที่ได้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะ พุ่งไปที่สีดำก่อนเลย เพราะว่าสีดำมันจะแบบใส่ได้นาน ใส่ได้แบบแมทกับทุกชุดใช่ไหมเราก็เลือกมาเป็นเกงขาสั้น กับเป็นเสื้อสีดำแขนยาวคือเรามีแผนไปเที่ยวกับเพื่อนเดือนธันวาเนี้ยเป็นแก๊งแบบว่าแก๊งบาสนะซึ่งแบบว่ามันก็ต้องใส่ชุดกีฬามะ ก็พอดีเลยอ่ะ ก็จัดไป
You have my heart, you have
ชุดที่สองก็จะเป็นสีแดง ซึ่งแบบว่าเออเราก็ผิวขาวไง สีแดงก็คือใส่ก็ขึ้นอยู่แล้วไง ทีนี้พอได้สีแดงมาแล้วเนี่ย การที่จะแต่งตัวและให้ดูดีเนี่ย มันก็มันก็ต้องแมทกับกางเกง เราก็ต้องไปหากางเกงได้มานี่ค่ะ พอดีเลย ก็ออกมาก็เป็นแบบนี้นะ คือเราจะบอกว่าชุดที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย เป็นของเด็กนะเออ เพราะว่าเราเป็นคนผู้หญิงตัวเล็กใช่ไหม แล้วเราใส่เสื้อเด็กแล้วเนี่ยมันจะพอดีเลยไง เนี่ยที่เราใส่อยู่ก็เสื้อเด็กนะ สีเหลืองเนี่ย อ่ะ ในชุดที่สาม อ่ะ เป็นเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเหลืองกับกางเกงวอร์มสีดำใช่ไหม แล้วทรงเขาสวยมากเลยนะเกงวอร์มเขาอะใส่แล้วแบบดูดีมีชาติตระกูลมากเลยอะ
My summer love.
เราก็อยากได้เกงขาสั้นเอาไว้ใส่เล่นๆอยู่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ได้ตัวนี้มา ตัวนี้ เกงประมาณสามส่วนใส่สบายๆนะ ใส่นอนก็ได้ อ่ะ ก็ใส่กับสีเหลืองก็ได้ ชุดต่อไปก็คือว่าจริงๆเราเป็นคนใส่สีเทาไม่ขึ้นนะ แต่ว่าสีเทาอ่ะมันมีเป็นเซตไง อะไรที่ใส่เป็นเซตอ่ะ มันจะดูดี ก็ต้องจัดมา อ่ะ เป็นอย่างนี้ สีเทามีฮู้ด
For you, my love.
ต่อไปเสื้อเขียว เสื้อเขียว ไอ้สีเขียวเนี่ย ก็คือเป็นสีที่แบบ เราไม่เคยใส่นะ แต่เรารู้สึกว่าเขียวตอนนี้กำลังอินเทรนด์เราก็อ่ะจัดมาซะหน่อย พอสีเขียวปุ๊บ เราก็ต้องไปหากางเกง พอดีพอดีไปเจอกางเกงตัวนี้ คือมันออกจะแบบ เล่นกีฬาก็ได้หรือว่าใส่ไปเที่ยวก็ดีอ่ะ มาดูดิกระเป๋าโคตรน่ารักอ่ะ ก็ได้มาเป็นลุคเนี้ยโคตรสวยอ่ะโคตรสวยอ่ะโคตรสวยอ่ะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ได้เสื้อจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บคือ เพราะว่าเสื้อตัวนี้มัน คือมันตัวละประมาณ เจ็ดแปดร้อย แล้วมันลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะตัวนี้มันจะเหลือประมาณตัวละร้อยกว่าบาทอะไม่ถึงสองร้อยอะกับเนื้อผ้าของ fila ซึ่งมันโอเคมากเลยอะดูดีอะ เออดูดิเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ดูดิ เออก็จัดมา สุดท้ายคือตัวขาวตัวนี้ซึ่งตัวนี้เราไปรอบสามแล้วเราไปเก็บตกได้มา เนาะมันน่ารักมากเลยอะมันก็ใส่แบบสบายๆโคร่งๆเนาะยังเหลืออีกตัวหนึ่งคือกางเกงตัวนี้กางเกงน้ำเงินตัวนี้นะอืมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเหลือตัวละร้อยกว่าบาทก็น่ารักมากๆก็จัดมาจริงๆแล้วเรามีรองเท้าด้วยนะแต่เดี๋ยวเราโชว์รองเท้าให้ดูรองเท้าน่ารักมากอะรองเท้าเหลือประมาณสี่ร้อยกว่าบาทจากประมาณ สองพัน กว่าบาทว่ามันมีของแถมอีกแล้วเราอะ happy กับของแถมตัวนี้มากเลยมันคืออะไรรู้ไหมมันคือหมวกมันคือหมวกตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มี face shield แยกออกมาต่างหาก มันก็ใส่เข้าไปมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยเวลาเราไปเดินห้างอ่ะเราก็จะใส่แบบนี้เลยเนาะไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากลับมาเราไม่ต้องสระผมไง การ Shopping ของเรานี่ก็คือว่าหนึ่งคือต้องลด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สองคือการช็อปของเราเราต้องเลือกนะว่า เสื้อผ้าของเราอะซื้อมามันต้อง match กันนะหมายถึงว่าเราต้องคิดแล้วว่าตอนซื้อเสื้อ ตัวนี้จะใส่กับกางเกงอะไรจะเป็น match กับอะไรเนี่ยคือต้องคิดก็ไม่ต้องซื้อเยอะแบบเราก็ได้เนาะเพราะว่าเราก็จริงๆอ่ะเราอ่ะซื้อเยอะเพราะว่า เรามีลูกสาวไงก็คือว่าเรารู้สึกว่าซื้อมาเราก็ใช้ด้วยกันได้มันก็แบบโอเค ถือว่าคุ้ม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรจะมาแชร์อีกนะคะถ้าเพื่อนเพื่อนชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน sleeping gallery นะแล้วอย่าลืมไปติดตามเพจกุ้งฝอยด้วยล่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เราก็ไม่ได้ Shopping มานานเนอะเกือบสองปีอะคือไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลยอะแล้วเสื้อผ้าที่มีอยู่ประมาณ สามสี่ ตู้เนี่ยคือเยอะมากแต่ว่า ทำไมเปิดไปแล้วเรารู้สึกว่า มันเหมือนมันไม่มีอะไรใส่อะ
เอาไม่มีอะไรจะใส่ ไม่มีอะไรจะใส่ ที่มึงมีอยู่นี่มึงใส่ไปถึงภพชาติหน้าเลยนะ